สวัสดีนะครับผมอยู่กับ King Legacy กับผมเองนะฮะ อี พี สามนั่นแหละ ตอนนี้ผมเวล สองพัน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายในหนึ่งวันนะครับ เอออันนี้วันที่สี่แล้วนะครับผมที่ ผมทำได้นะครับ ผมเล่นมาสี่วันนะ King Legacy ผมฟาร์มได้ประมาณนี้เลยนะ ถือว่าเยอะพอๆกันนะฮะ เออนะฮะอุ๊ยผมฟาร์มไอตัวนั้นได้แล้วนะ ไอตัวสองร้อยห้าสิบไอสองพันห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มให้ถึงหนึ่งร้อยกันนะครับ สองพันหนึ่งร้อยนั่นเอง มันอยู่ตรงนู้นนะ ถ้าผมฟาร์มถึงสองสองสองพันสองร้อยนะ ผมจะได้สู้กับ ไอไอนี่ใครเนี่ย ไอนี่ใช่อาลองไหม วิอาวุธ ไม่ไม่เกี่ยวครับ ผมผมผมไม่เกี่ยว เออผมไม่เกี่ยวจริงๆนะครับ ผมไม่เกี่ยว เออผมไม่เกี่ยวนะครับ โอเคฮะ คุณลุงอาลองตายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟาร์มไปกดเล่น speed นะเริ่มเลยไป ฟาร์มโคตรป่วยอุ้ยเงินใกล้สามล้านแล้วนะครับ ตอนนี้เงินใกล้สามล้านแล้วนะครับเงินใกล้สามล้านเลือดก็ใกล้เลือดใกล้หนึ่งหมื่นห้าพันแล้วนะ แรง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  โอ้โหแตกเลยว้ายต่อยหน้าแหกเลย ไปต่อยท่านผู้ชมมาเลย ผมได้อาวุธหนวดขาวมาแล้วนะครับเพราะว่าผมไปฟาร์มเกาะมารินฟอร์ดมานะ ไม่รู้ว่าใช่มัน แต่ไม่ใช่นะ มีสามล้านเนี่ยผมเงินสามล้านผมซื้ออะไรได้บ้างนี่ผมไปซื้อหมัดใหม่มา นี่ผมได้หมัด โบแบบ หมัดโบแบบ หมัดโบ สักนู่นเลย ไปเนาะเดี๋ยวนะ อุ้ยเลือดหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันนะเอาเลย ผมจะใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนะเวลาผมฟาร์มแต่ละวันนะผมจะไม่หยุดพักนะผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะเป็นของปลาทำ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงแซงทางโค้ง อ่าทำงานเลยแรง ผมใกล้เลือดสองพันหนึ่งร้อยแล้วเป็นไงผมฟาร์มเร็ว ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อย ฟาร์มฟาร์ม ต่อยเลเซอร์ เจอพลังหมด โคตรแรงเลยครับ skill ไม่ระวังถ้ามันปล่อย skill นี่จับมันเลย ผมมีดาบเยอะนะตอนนี้ อี พี ที่แล้วผมได้ อาวุธก๊อตเอนิวมาแล้วนะอันนี้ภารกิจสำเร็จนะ ได้ ไม้ ก๊อตเอนิวมา นี่มีเป็นโตโคตรแรงสีม่วงครับมีเป็นโต แรงครับแรงกว่าสามดาบของพลังนะแต่ผมชอบสีนี้มากกว่าดาบมันเรืองแสงอะ มันจะแบบเหมือนเป็นมีเนื้ออยู่อะมันเรืองแสง เนื้อแบบเป็นฮาคิ แต่มันผมใช้ skill combo ด้วยผมสามารถ combo ด้วยดาบโซโลได้ด้วยผมจะบอกนะวิธีการ combo ของดาบโซโลอันนี้ดาบโซโลนะจะแนะนำนะวิธีนะ ให้คุณกด skill อันนี้และกด skill อันนี้แล้วกด skill อันนี้เป็นการ combo กัน ใช้ด้วยกันได้มากๆครับโซดาบโซโลเนี่ยเข้ากันได้ดีดีเซนโตก็เข้าเพราะว่า เดี๋ยวผมจะรีบฟาร์มนะผมผมเล่น speed อยู่นะตอนนี้เจ็บเจ็บ มันแรงจัง เนี่ยโคตรแรงครับ แรงเกินไปมาก มันแรงอ่ะผมไม่ไหวอ่ะ มันแรงเกินต้าน ขี่ยากขี่ยากมาแล้วจ้าตำรวจ ปลาสูญพันธุ์ผมจะเป็นคนทำให้ปลาสูญพันธุ์เองนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะผมจะทำให้ทุกอย่างสูญพันธุ์ แตก เจ็ดร้อยเราจะได้ อี พี เจ็ดล้านครับเออก็ตึง อีโซเกเอลาลาโอเค อีโซเกเอลาลาอีโซเกเอลาลา อีโซเกเอ ลาลา โอเค มาดูกันเราได้ตรงนี้เท่าไหร่ละโอ้โหก็ได้เยอะอยู่นะ เอเราอัพเสร็จแล้วเรารีบฟาร์มก่อนนะฟาร์มแบบรุนแรง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เกิดตรงนั้นนะผมใกล้เวลสองพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับดีใจมาก ผมจะไปโลกสองเลยแล้วเย่มันเวลตันประมาณสามพันหนึ่งร้อยนะครับผมผมจะเวลตันให้ได้เลยครับ แตกแตกโตแล้ว